สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ทีมงานเด็กวัดสตูดิโอครับ มื้อนี้มาปิดกล้องครับ เพราะว่าเพลงพวกเฮาเนี่ยจบแล้ว เพลงหยังนะ ฟิล์ม เพลงหยังครับ
ลืมครับ
เพลงลืมนะครับ ครับผม เป็นการโคเวอร์ MV ซึ่งเป็นโคเวอร์ MV บ่แม่นดอก เฮาเฮ็ดแบบเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่งนะครับ เป็นตากล้องประจำพระธาตุกู่จานสองคน เพิ่นก็เห็นนักท่องเที่ยวแล้วแอบมักเขา ก็เลยขอเฟซขอไลน์เขา
ครับผม
ก็เลยเกิดเป็นแบบว่าความผูกพันที่แบบว่าแอบปลื้มแอบมักเขานั่นละ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยคิดนำเขาหลาย เพิ่นก็เลยมักเขา ผลสุดท้ายก็อกหักครับ บ่มีหยังหลาย เนื้อหาประมาณนี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่นะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นผลงานของพวกเฮา พยายามสร้างสรรค์ให้มันดี มันสิดีบ่ดีก็ติชมกันได้ครับ บ่ว่าครับ ว่าได้ก็บ่เครียดดอก เครียดให้คนบ่เป็น ก่อนจากไปมีหยังสิฝากบ่ครับ สองคนข้างหลังนี่ครับ
ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่คอมเมนต์กับกดถูกใจก็พอครับ
อย่าลืมแชร์ครับ ลืมแชร์
แชร์ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม พวกผมสิพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้มันดี พัฒนาให้มันดีกว่าเก่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ